สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแฟนเพจ ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับวันนี้นะครับ มีมานำเสนออีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงที่ดินสวยๆนะครับตำบลชะอม อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เนื้อที่6ไร่ครึ่งนะครับ6ไร่ครึ่งครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ1,200,000 บาทนะครับ1,200,000 บาท ติดลาดยางนะครับด้านหน้าติดลาดยาง100 เมตรนะครับ ด้านหลังจะเป็น ลำธารนะครับ ด้านหลังเป็นลำธารนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับตอนนี้ให้ชมทางด้านที่ติดถนนกันก่อนนะครับ พื้นที่สวยงามนะครับเป็นที่สวนนะครับ ที่สวน มีเพื่อนบ้านหลายหลังนะครับไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านหลายหลังนะครับ เพื่อนบ้านหลายหลังนะครับ น้ำไฟนะครับไฟฟ้าเข้าถึง พร้อมนะครับ ในพื้นที่แปลงนะครับ จะเป็นกระปุกกล้วยเนาะจะเป็นสวนนะครับ เหมาะทำสวนมากนะครับเหมาะทำสวนทำลานกางเต็นท์ลานกางเต็นท์ก็ได้นะ เหมาะปลูกบ้านทำที่พักอาศัยทำลานกางเต็นท์ได้หมดนะครับแปลงนี้ ที่ดินสวยนะครับที่ดินสวย พื้นที่ปรับไปเรียบร้อยนะครับพื้นที่ปรับเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ เป็นพวก ใช้ประโยชน์ได้เลยไม่ว่าจะเป็น ทำแหล่งท่องเที่ยวลานกางเต็นท์ทำ ที่อยู่พักอาศัยนะครับทำได้เลยนะครับ พื้นที่ปรับเรียบร้อยนะครับหนุนด้านหน้านะครับจะมีสะพาน ติดลาดยางนะครับยาวเป็น100 เมตรนะครับ เป็นวิวภูเขาด้านหน้านะครับนี่ ภูเขาล้อมรอบนะครับเดี๋ยวจะเป็น หลังก็จะเป็นลำธารนะครับ นี่นะครับด้านข้างนะครับเป็นลำธารยาวนะครับ เป็นลำธารยาวอย่างนี้เลยนะครับนี่ ลำธารน้ำใสๆเลยสวยครับสวย นะครับ ลำธารยาว80 เมตรนะครับ สวยๆเลยนะครับพื้นที่ทำไว้เรียบร้อยนะครับ นี่พามาชมลำธารทางด้านข้างนะครับนี่ ลงมาข้างล่างนะครับนี่ น้ำใสๆนะครับลำธารยาว80 เมตรนะครับ อยู่ข้างพื้นที่ของเรานะครับ มาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ นี่นะครับถ่ายมาจากทางด้านข้างเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะครับอยู่ติดเขาเลยแหละครับข้างหลังนะครับ เนื้อที่6ไร่ครึ่งนะครับไร่ละ1,200,000 บาทตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ เส้นนี้นี่ออกมิตรภาพได้นะครับออกมิตรภาพได้นะครับ ประมาณสักไม่ถึง10 โลมั้งนะครับ ด้านหลังติดเขาเลยนะครับ 6 ไร่ครึ่งนะครับ ขายไร่ละ 1,200,000 บาทนะครับตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ สนใจก็โทรสอบถามกันมาได้นะครับ 094-2516-936 นะครับ 094-251-6936 นะครับ ติดต่อคุณไก่นะครับไก่นันทกรนะครับ นี่นะครับข้างในพื้นที่ สวยเลยครับแปลงนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเพราะว่า เขาปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมมาปลูกบ้านทำสวนหรือว่าทำลานกางเต็นท์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ บางส่วนก็มีเป็นต้นขนุนนะครับ เป็นต้นขนุนมีลูกแล้วเหมือนกันนะครับ ทำสวนนี่เหมาะมากแปลงนี้นะครับ ทำสวนพักอาศัย บ้านพัก บรรยากาศดีสุดๆแปลงนี้ครับ ติดลำธารยาว 80 เมตรนะครับ แปลงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีแปลงสวยๆนะครับราคาไม่แรงเนาะ แปลงสวยๆพื้นที่แปลง สวยๆเนื้อที่ไม่มากราคาไม่แรงนะครับ วิวสวยๆบรรยากาศดีๆเดี๋ยวจะมาฝากกันอีกนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าจะมีอะไรก็จะเอามาแบ่งให้เพื่อนๆดูเนาะ นะครับผมสวัสดีครับ